สวัสดีครับ กลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมีสัมภาษณ์หลังเกมที่เอาชนะโซเซดาดของคุณชายชาบี้อลอนโซนะครับ แล้วก็จะแอบมีสัมภาษณ์ของเอ็มบัปเป้ด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามสัมภาษณ์ของคุณชายชาบี้อลอนโซหลังเกมนะ โดยสัมภาษณ์หลังเกมที่เอาชนะเรอัลโซเซดาด 2-1 ของคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยมาถึงเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นใบเหลืองสำหรับดีน ไม่ใช่ใบแดงนะครับ VAR ถูกใช้น้อยลงในฤดูกาลนี้หรอ เมื่อมีข้อผิดพลาดที่ชัดเจน เช่นวันนี้ ผมคิดว่าควรใช้นะครับ ใบแดงเปลี่ยนทิศทางของเกมจริงๆ จิตวิญญาณแห่งการทำงานเป็นทีมของเรา และการที่เราสามัคคีกันหลังจากโดนใบแดงนั้น น่าประทับใจมาก ดีรู้ว่าฟาวล์นั้นสามารถหลีกเลี่ยงได้ ตอนนี้เขาโล่งใจแล้วที่ทีมสามารถเอาชนะได้ แต่เขาก็โกรธด้วย ผมได้คุยกับผู้ตัดสินหลังจบเกม เขาอธิบายให้ผมฟังได้ แต่มันยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ ลูดิเกอร์บาดเจ็บและเฮาเซนโดนแบนหรอ ใช่ ผมดูลาฟาบิก้าบ่อยมาก แต่เราก็มีตัวเลือกดีๆมากมายในทีมชุดใหญ่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรุปประเด็นที่น่าสนใจของคุณชายชาบี้อลอนโซนะ จริงๆก็มีเยอะกว่านี้แหละ แต่ถ้าเกิดละเอียดเนี่ยคือว่ามันจะยิบเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องน่าสนใจก็เป็นสัมภาษณ์ของคิเลียนเอ็มบัปเป้นะ โดยเอ็มบัปเป้เขาพูดว่าผมอยากทุ่มสุดตัวเพื่อเสื้อตัวนี้ ผมยิงประตูได้ในวันนี้ แต่ทีมกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ผมเล่นได้ดีนะครับแอสซิสต์ทำให้ผมมีความสุขมากและสำคัญมาก เพราะเราชนะด้วยประตูที่ 2 การเริ่มต้นฤดูกาลเป็นไปด้วยดีสำหรับทีมและการเริ่มต้นของผมก็เป็นไปด้วยดีเช่นกัน ใบแดงทำให้เกมเปลี่ยนไปเล็กน้อย เราเจอกับความยากลำบากในฐานะทีม แต่เรากลับมาพร้อม 3 แต้ม แล้วก็จะมีแถมก็คือสัมภาษณ์ของชัวเมนี่นะ คือชัวเมนี่เนี่ยเขาโดนนักข่าวสอบถามเกี่ยวกับเอ็มบัปเป้เขาก็จะให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเอ็มบัปเป้เด็กคนนี้น่าทึ่งมาก เขาเล่นในระดับที่เหลือเชื่อ เขาสนุกกับเรามาก และเราสนุกกับเขามาก ก็คือเหมือนชัวเมนี่เนี่ยเขาเนี่ยเคยเล่นกับเอ็มบัปเป้ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ที่ลีกเอิงแล้วเขาก็รับรู้ได้ว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเก่ง แล้วก็ตอนเนี้ยเอ็มบัปเป้น่าทึ่งมาก คือสัมภาษณ์แนวเนี้ยผมเริ่มได้กลิ่นคลับคล้ายคลับคาแล้วแต่ผมยังไม่บอกนะว่ามันคลับคล้ายคลับคาอะไร ต่อไปก็จะเป็นคุยหลังเกมนะครับ ก็คุยหลังเกมที่สามารถเอาชนะโซเซดาดกันได้นะครับ ก็ที่เราสามารถเอาชนะไป 2-1 นะครับ จาก 4 เกมที่ผ่านมาเราสามารถชนะรวดเลยนะ 4 เกมเก็บ 12 แต้ม ขึ้นนำเป็นที่ 1 100%แล้วนะครับผมสำหรับตารางคะแนนตอนนี้นะ ส่วนเรื่องฟอร์มนักเตะก็อยากจะบอกว่าถ้าเกมนี้เราไม่โดนใบแดงอ่ะมันจะดีมากเลยนะครับ จริงๆอ่ะใบแดงอ่ะมันก็เป็นเหมือนดราม่านิดนึงนะ ก็ผมก็จะเล่าเลยแล้วกันที่ดีนเขาทำฟาวล์เนี่ยเขาคิดว่ามันจะได้แค่ใบเหลืองนะ เพราะว่ามันมีมิลิตาวิ่งคู่ตีคู่กันมาอยู่ ถ้าตามกฎจริงๆอะผู้เล่นหลุดไปแล้วอะแล้วถ้าเกิดแบบมันมีคนมาอย่างเงี้ย มันต้องหลุดไป1ต่อ1นะแล้วทำอย่างเงี้ยมันถึงจะโดนแจกแดงโดยตรงได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมิลิเตาเนี่ยมันก็วิ่งคู่กันไงมันก็วิ่งคู่กับดีนมาไงคืออลอนโซ่มองว่าตรงเนี้ยมันแค่เหลืองแต่กรรมการมองว่ามันเป็นการทำฟาวล์โดยตรงก็คือ1ต่อ1ไม่มีคนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมอลอนโซ่เขาบอกว่าสถานการณ์เนี้ยคือมันควรที่จะเป็นแค่เหลืองเพราะว่ามันมีมิลิเตาอ่ะวิ่งตีคู่กันมาแล้วผู้ตัดสินเขาอธิบายว่าเขารู้แล้วว่ามีมิลิเตาตีคู่กันมาแต่มิลิเตาก็อยู่ห่างในระยะ5เมตรอ่ะอยู่ห่างเกิน5เมตรอะไรเงี้ยซึ่งมันฟังไม่ขึ้นสำหรับภาพนะกรรมการเขาก็เลยแบบแจกใบเหลืองให้อลอนโซ่แล้วอลอนโซ่อ่ะคือเขาพูดก่อนโดนแจกใบเหลืองว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าคุณจะโดนอะไรคุณรู้ใช่ไหมว่าเทปเหตุการณ์เนี้ยจะถูกส่งไปให้คณะกรรมการพิจารณาลงโทษอะไรประมาณนี้นะเขาก็เลยโดนแจกใบเหลืองปึ้งเสร็จแล้วก็นั่นแหละทีนี้ก็ถ้าเราไม่โดนแจกใบแดงนะครับเราอาจจะบุกยิ่งกว่านี้นะครับแต่เราโดนแจกใบแดงทำให้เราต้องพับมาเล่นเกมรับนะแล้วตรงเนี้ยหลายๆเรื่องอ่ะน่าสนใจมากเลยนะครับคือตอนแรกอ่ะผมนอนดูอ่ะผมคิดว่าผมจับตาดูว่าโรดิโก้เนี่ยจะได้ลงหรือเปล่านะครับเพราะโรดิโก้เนี่ยก็ไม่ได้ลงนานแล้วเนาะผมก็คิดว่าโรดิโก้เนี่ยน่าจะได้เวลาลงแล้วตอนแรกที่คิดว่าถ้าไม่โดนแดงเนี่ยโรดิโก้เนี่ยก็อาจจะได้ลงในครึ่ง2นะทีนี้โดนแดงปุ๊บผมก็คิดว่าโรดิโก้เนี่ยไม่ได้ลงแล้วก็ตัดไปทีนี้ก็มาวิเคราะห์ฟอร์มของแต่ละคนเลยแล้วกันฟอร์มของแต่ละคนเนี่ยคือเอ็มบัปเป้เนี่ยมี passion มากเลยนะครับคือรับรู้ได้เลยว่าเอ็มบัปเป้วิ่งแล้วก็มี passion มากวิ่งขยัน press แล้วพอทีมเราโดนแดงนะเอ็มบัปเป้เนี่ยเขาก็ไม่วิ่ง press แล้วสาเหตุที่เขาไม่วิ่ง press เพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนตัวเองให้มาห้อยหน้าไงห้อยไว้ตัวเดียวเอ็มบัปเป้เขาก็เลยแบบจะไม่ค่อยวิ่ง press ในตอนช่วงครึ่งหลังนะแต่โดยรวมแล้วคือเอ็มบัปเป้เนี่ยเขาทำผลงานได้ดีมากเลยนะครับคือ1สกอร์1 assist นะครับแล้ว assist ที่เอ็มบัปเป้ทำได้ก็ทำให้เราสามารถเอาชนะเรอัลโซเซียดาดนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเล่นดีมากเลยนะครับผมคิดว่า passion ของเอ็มบัปเป้ตอนนี้อาจจะเยอะกว่าวีนีแล้วนะครับผมเพราะว่าดูจากเมื่อวานเนี่ยคือเอ็มบัปเป้เนี่ยมันวิ่งไล่เยอะกว่าวีนีนะแล้วมันเหมือนตั้งใจมากกว่าวีนีอีกนะครับผมส่วนคนที่ผมคิดว่าเขาหายไปอ่ะก็คือบาฮิมนะครับบาฮิมเนี่ยผมพยายามมองหาเขาคือผมรู้สึกว่ามันหายไปเลยอ่ะมันหายไปเลยแล้วก็เหมือนแบบว่าอลอนโซ่เนี่ยเขาก็รับรู้ได้นะเขาก็แบบ เปลี่ยนตัวลงมาคือผมตอนแรกอ่ะผมนอนดูแล้วแบบไอตอนที่บาฮิมมันหายไปนะคือผมคิดว่าแบบเอ้ยไอ้เหี้ยทีมเราทำไม มันตัวน้อยกว่าเขาขนาดนั้นเลยเหรอวะแบบผมมองว่าทำไมตัวเรามันขาดไปอีกตัวนะวะผมพยายามมองหาบาฮิมอยู่นะซึ่งแบบมันก็มีช่วงที่มันหายไปอะไรเงี้ยแต่มันก็กลับเข้ามาในเกมแล้วมันก็หายไปยาวเลยก็เลยคิดว่าแบบบาฮิมเนี่ยคือแบบแมตช์นี้เล่นไม่ดีเลยนะครับแล้วเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์เลยคือการส่งฟานกาเซียลงมานะครับถามว่าฟานกาเซียเนี่ยส่งลงมาแล้วมันเซอร์ไพรส์ยังไงคือฟานกาเซียเนี่ยมันถูกส่งลงมา แบบคาเรลัสก็ยังอยู่ในเกมอะนึกออกใช่ไหมครับแล้วฟานกาเซียก็ถูกส่งลงมาปิดช่องว่างของคาเรลัสอะคือตอนที่มันห้อยไปอะตอนที่เอาเอ็มบัปเป้ห้อยไว้ข้างหน้าแล้วทีมเราอ่ะก็โดนบุกมาทางคาเรลัสเยอะนะครับทางนั้นอ่ะเหมือนจะมีช่องโหว่อยู่นะแล้วชาบี้ลอนโซ่เนี่ยเขาก็ส่งฟานกาเซียเนี่ยลงมาเพื่อวิ่ง press นะครับเอาความสดของฟานกาเซียเนี่ยมาผมคิดว่าเฮ้ยเขาคิดอะไรของเขานะอะไรประมาณเนี้ยส่งฟานกาเซียมาวิ่ง press มาปิดช่องโหว่แล้วก็มาวิ่งทำทางเป็น false nine นะครับซึ่งตรงนี้ผมตกใจมากว่าแบบเอ้ย เขากล้าถึงขนาดนี้เลยเหรอแล้วผลลัพธ์คือฟานกาเซียเนี่ยลงมาปิดช่องโหว่กับคาเรลาสน่ะดีมากเลยนะครับคือความสดของฟานกาเซียและความตั้งใจอ่ะมันดูทื่อนะแต่ว่ามันก็แบบมันก็พยายามอ่ะก็เห็นตรงเนี้ยในช่วงตอนหลังเนี่ยเราก็จะจัดเต็มในการป้องกันและเราก็เน้นเอาสกอร์และรักษาสกอร์บาเบเด้ตอนแรกอ่ะผมก็จับตาดูบาเบเด้นะคิดว่าเฮ้ยบาเบเด้เขาจะเหมือนบาฮิมหรือเปล่าในแมตช์เนี้ยคือหายไปอะไรเงี้ยแต่ผมเห็นว่าบาเบเด้เนี่ยไม่เหมือนบาฮิมนะครับบาเบเด้เนี่ยพยายามวิ่งทำงานคือเป็นพลังงานอ่ะเป็น energy สำหรับกองกลางอ่ะผมก็เลยคิดว่าบาเบเด้เนี่ยก็สำคัญนะครับถึงแม้อาจจะมองว่าแบบไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วในส่วนเกมหน้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าเซนเตอร์เราดีนก็โดนแบนใช่ไหมแล้วรูดิเกอร์ก็เจ็บอีกแล้วใครจะมาคู่มิลิเตาจากที่คุณชายสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็อาจจะใช้คาเรลาสก็ได้นะเหมือนเขาพูดประมาณว่าคาเรลาสเนี่ยก็สามารถเล่นเซนเตอร์ได้คาเรลาสแล้วก็มิลิเตาแล้วก็อีกคนหนึ่งใครอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะก็มันก็เป็นปัญหาสำหรับเกมหน้าแต่เกมนี้ก็นอนลุ้นอยู่ว่าเราจะสามารถต้านทานเขาได้หรือเปล่าแต่ในสุดท้ายแล้วเราก็สามารถต้านทานได้นะครับหลังจากที่เราเหลือ10คนเนี่ยก็ดูว่าเราเนี่ยจะแน่นขึ้นครับดูว่าจะสามัคคีกันขึ้นก็ตรงนี้อาจจะเป็นชาบี้ลอนโซ่เนี่ยเขามาทำให้ทีมเราเนี่ยค่อยๆเป็นเล่นบอลเป็นทีมอ่ะเป็นปึกแผ่นก็เดี๋ยวเรื่องน่าสนใจก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวจะรีบตัดคลิปแล้วก็อัปเดตลงนะครับแล้วก็จะมีเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะอัพเรื่องที่น่าสนใจนะแฟนๆทีมอื่นหากชอบก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับส่วนแฟนๆชุดขาวเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆเลยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับจะได้เป็นชุมชนชุดขาวแล้วนะผมขอขอบคุณมากที่สนับสนุนผมนะครับผมส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพี่แต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับ